สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาดูพี่สามสีมา นี่ครับพี่สามสีครับ เป็นไรอ่ะลูกเป็นไง เป็นไงลูกเป็นไงเป็นไง เป็นไงลูกเป็นไงลูก ก็วันนี้อยู่กับสามสี่หลักคนครับไม่มีใครอยู่ด้วยครับ เขาไปบุรีรัมย์กันครับ อยากเขาไปด้วยกันครับเขาไป ไหนกันนะจำไม่ได้ จะคือมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะลองคลิปช่างใหญ่อ่ะ ครับดู ช่างแม่นานแล้วป้าไปดูช่างแม่ เขากลับเขาไปนานแล้วไปนานแล้วครับบนไซก็อยู่ครับ นานแล้วช่างแม่ ป่านู้ดิ เดี๋ยวดูไปนะครับเปิดไฟเนี่ยกันดีเดี๋ยวไปกันดียังไง ไฟ daylight ครับวันนี้แถมไฟ daylight มาเนี่ย ไฟ daylight คันนี้ราคากันเองนะ ดูดูแต่เนี่ย 34 มา โอเคนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ คนมาเจอกันกับช่างตี๋อีกนะ เด เด็ดเด็ดเด็ คลิปนี้ตัดไหมไม่ตัดครับ อันนี้กล้องใหม่ครับกล้องใหม่ช่างตี๋ครับ วันนี้ดึกๆ เราไล่เราทางเฟซบุ๊กแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ แบตลำโพงหมดแบตแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้